March Storytelling.
สวัสดีครับ ช่วงหลังๆมานี้ผมถึงวัยที่ <chuckles> จะเรียกว่าเป็นมนุษย์นอนน้อยแล้วนะครับ ก็คือก็เลยเห็นว่าเข้าใจเนาะว่าบางทีมีเรื่องหลายเรื่องนะครับที่ทำให้ หลับไม่ลงจริงๆและถึงแม้ว่าเรื่องนั้นสำหรับผมนะมันจะไม่ใช่เรื่องที่แบบตัวเองรู้สึกว่ามันเครียดนะครับก็หลับไม่ลงเฉย ครับผมก็เลยไปเสิร์ชหาวิธีการนะครับทำให้ตัวเองนอนหลับง่ายแล้วก็หลับสนิทมา ก็เลยเอามาถือโอกาสมาแชร์ให้ทุกท่านฟังด้วยนะครับคิดว่าน่าจะมีคนที่เป็นเหมือนกันเนาะแล้วเราเริ่มฝึกทำไปพร้อมๆกันนะครับ คืออย่างแรกที่ผมจะบอกก็คือการเคลียร์ใจตัวเองก่อนนอนซึ่งจริงๆเหตุผลที่เรานอนไม่หลับเนี่ยส่วนใหญ่มันมาจากความเครียดวิตกกังวลเนาะคือเราคิดนั่นคิดนู่นคิดนี่ไปอะแล้วถึงแม้ว่าบางทีเรื่องที่เราคิดอะมันอาจจะ ไม่ใช่เราตัวเราไม่รู้สึกว่ามันเครียดนะแต่ว่าเราก็ทำให้เรานอนไม่หลับนั่นอาจเป็นเพราะว่าร่างกายเราเครียดโดยเราไม่รู้ตัวก็ได้นะครับซึ่งผมจะเป็นช่วงหลังเพราะบางทีผมก็ถามตัวเองนะว่า เครียดหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเนาะ ก็โอเคก็ลองหาวิธีทำดู ทีนี้ผมจะมาบอกวิธีครับมาแชร์ให้ผมเจอครับ ซึ่งมันง่ายมากๆนะครับ อย่างแรกเลยครับมีกระดาษ1แผ่นสมุดอะไรก็แล้วแต่นะครับซื้อมาเลย เขียนนะครับความเครียดสมมุติ เราทะเลาะกับใครหรืออะไรยังไงครับก็ เขียนนะครับลงในกระดาษเลยนะครับว่าเรารู้สึกยังไงเขียนไปเลยครับมันเป็นการระบายนั่นเองนะเป็นการระบายออกมาทำให้เราความเครียดหรือความอะไรมันหายไปนะครับด้วยการเขียนระบายออกมาแน่นอนครับว่าเมื่อเขียนระบายแล้วนะครับ ก็พยายามเก็บให้มิด ฉีกทิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะ บางทีเราตอนนั้นเราโมโหเนาะมันอารมณ์เหมือนคำพูดนะครับก็คือเราอาจจะพลั้งไปในการที่แบบ คู่กรณีหรือใครมาเห็นกระดาษที่เราเขียนระบายนะ ออกมาครับกลายเป็นว่าแน่นอนว่าเราคงไม่ได้ชมเขาอะเนาะนั่นแหละครับประมาณนั้น ต่อมานะครับอันนี้ดีมากคือการจดสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณที่คุณเจอภายในวันนี้คุณขอบคุณอะไรบ้างอย่างน้อย3อย่าง นะครับเขียนนะครับขอบคุณว่าแบบ วันนี้เราช่วยเหลือใครขอบคุณที่ เราทำตามแผนการของเราอะไรอย่างเงี้ยครับเขียนไปเลยครับ เขียนไป3อย่างซึ่งจริงๆในเรื่องของพัฒนาตนเองเนี่ยมันจะมีนอกจากขอบคุณ3อย่างก่อนนอนแล้วเขาจะให้เขียน3อย่างตอนเช้าว่าเราควรขอบคุณอะไรบ้างตอนเราตื่นนอน ก็แนะนำให้เขียนเช้า3อย่าง ก่อนนอน3อย่างนะครับลองฝึกดูคุณจะได้ประโยชน์อย่างเดียวเพราะการเขียนขอบคุณนะครับก่อนนอนเนี่ยมันเป็นการทำให้เรารู้สึกว่าเรา ภูมิใจว่าเราทำอะไรนะครับทำให้คุณ หลับสบายก็คิดถึงสิ่งที่คุณทำความดีอะเนาะการขอบคุณส่วนใหญ่คือเป็นเรื่องดีๆอยู่แล้วที่คุณรู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งดีสำหรับชีวิตคุณคุณเลยขอบคุณมันถูกไหม ลองคิดถึงมันก่อนนอนนะครับ แล้วก็ทำให้คุณนอนหลับสบาย ต่อมานะครับไอ้พวกนั่งสมาธินะครับอันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานเราเคยได้ยินมาอยู่แล้วส่วนใหญ่มันใช้เวลาอย่างน้อย 5-10 นาทีขึ้นไปเนาะส่วนใครที่นั่งสมาธิอยู่แล้ว15นาทีเนี่ยจริงๆแนะนำให้ฝึกถึง15นาทีขึ้นนะครับเพราะมันเป็นการเคลียร์สมองนะครับ ร่างกายหลั่งสารแห่งความสุขแล้วก็เป็นการปรับสมองให้ พร้อมรับในการเรียนรู้แล้วก็เจอสถานการณ์ต่างๆนะครับรับมือได้ง่ายขึ้น นะครับแต่ทีนี้ที่จะแนะนำคือ 5-10 นาทีนะครับเริ่มตรงนี้ให้ได้ก่อน แล้วก็เป็นเทคนิคหายใจ ก็คือนับเวลานับวินะครับหายใจเข้า4แล้วก็ ค้างไว้นะครับยังไม่ปล่อยออก4แล้วก็หายใจออกอีก4วินะครับก็คือหายใจเข้านับ นิ่งๆ แล้วก็ออก4วินะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะหลับไปเลยหรือแล้วแต่บางคนเนาะมีสูตรของตัวเองว่ายังไงทุกท่านก็ลองปรับใช้ดูนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเบสิกละที่มีมานานก็คือการฟังเพลงนะครับเพลง ไม่ได้บอกว่าเพลงอะไรแต่ว่าแนะนำจริงๆคือเพลงคลาสสิกนะครับพวกเพลงคลาสสิกต่างๆเนาะเพลงบรรเลงอะไรพวกนี้ครับคลาสสิก ซึ่งทำให้หลับง่ายเสียงธรรมชาติเสียงนกร้องนะครับ เสียงฝนน้ำไหล สบายๆนะครับแต่ปัญหามันเกิดที่ว่าบางทีพอเรานอนไม่หลับหรือว่าเราต้องเตรียมตัวเองนอนเนาะ เราก็จะเปิดในมือถือ iPad Tablet หรืออะไรก็แล้วแต่โน้ตบุ๊กอะไรเงี้ย ทีนี้ เราก็พอเปิดปุ๊บสิ่งที่เราจะเจอคือแสงสีฟ้า <laughs> สะท้อนเข้ามาด้วย กลายเป็นว่าแทนที่จะฟังเพลงบรรเลงหลับสนุกสนานเราก็ดูเสียงนกร้องเสียงน้ำตก น้ำไหลลำธารเนาะสัตว์วิ่งเล่นเนาะเรียบร้อยนะครับ <laughs> ตาแข็งกว่าเดิม <laughs> เพราะว่าพอแสงสีฟ้าเนี่ยมันคือ สิ่งที่มา รบกวนการผลิต สิ่งที่เรียกว่าเมลาโทนินนะครับเมลาโทนินคือสารที่ โทษทีเป็นฮอร์โมนนะครับช่วยการนอนหลับนะครับฮอร์โมนช่วยการนอนหลับเมลาโทนิน พอมารบกวนปุ๊บแทนที่จะหลั่งแล้วก็ทำให้นอนหลับง่ายครับกลายเป็นว่านั่นนะครับแสงสีฟ้าตาแข็งกว่าเดิมนะครับ ก็ลองปรับดูครับหลีกเลี่ยงการดูหน้าจอนะครับก็แค่เปิดทิ้งไว้แล้วก็รีบมา <laughs> รีบหาที่อยู่ครับอย่าไปมองมันนะครับ แล้วก็สุดท้ายมาที่แนะนำที่ในสิ่งผมทำอยู่ก็คือ หยุดเล่นมือถือก่อนนอนครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงขึ้นไปครับส่วนใหญ่ผมจะทำแบบนี้ ซึ่งมันง่ายมากก็คือเรากำหนดเวลาเลยว่าเราจะนอนกี่โมง จากนั้นก่อนเวลานอน1ชั่วโมงนะครับคุณก็เฟดตัวเองออกมาจากทุกอย่างที่เกี่ยวกับงานอะไรก็ตามนะครับ ลดแสงสีฟ้าจากหน้าจอนะครับงานก็ อันนี้ก็ให้แนะนำเพิ่มนะครับก็คือพวกงานเนี่ยคุณก็ต้องมั่นใจว่างานนั้นน่ะเป็นงานที่สามารถยังไม่ต้องรีบทำไม่ต้องรีบส่งนะ เร็วๆนี้นะครับซึ่งผมอยากจะพูดถึงเรื่องนึงเนาะเรื่องของการบริหารจัดการเวลานะครับ ไฮเซนโฮเวอร์นะครับของเซนโฮเวอร์หรือไฮเซนฮาวเวอร์ไฮเซนฮาวก็ได้นะครับแล้วแต่เรียกว่าไงเนาะแต่คือคนเดียวกันนั่นแหละ คือเขาจะบอกว่าให้แบ่งเวลาครับเป็นตาราง4ช่องคือวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา จากนั้นก็เขียนเครื่องหมายบวกครับตรงกลางเพื่อแบ่งเป็นอีก4ช่องนะครับจากสี่เหลี่ยม1แผ่น1ขอโทษครับสี่เหลี่ยม1อัน สี่เหลี่ยม1อันเป็นสี่เหลี่ยม4อันนะครับแล้วก็เขียนเรื่องของคำว่าสำคัญกับเร่งด่วนข้างบนนะครับเร่งด่วนสำคัญข้างล่าง นะครับ เขียนไปปุ๊บก็จะเห็นละ4ช่องเนี่ยก็จะแบ่งเป็น ช่องแรกก็เป็นพวกเร่งด่วนและสำคัญนะครับก็คือทำทันที ช่องที่2ก็จะเป็นในส่วนของ สำคัญไม่เร่งด่วน ช่องข้างล่างนะครับ อันแรกก็จะเป็นในส่วนของไม่สำคัญแต่เร่งด่วน แล้วก็ช่องสุดท้ายก็จะเป็นไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน ก็ลองปรับใช้ดูนะครับก็เขียนกิจวัตรที่พวกท่านจะเจอหรือจะทำนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปงานที่จะทำนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ทำอันที่มันสำคัญและเร่งด่วนก่อน แต่มันจะมีอีกอันนึงนะครับเทคนิคนึงก็คือเทคนิค2นาที อันนี้ มันอาจขัดแย้งกับอันนิดนึงนะครับเพราะว่าไอ้ที่งานไม่สำคัญและไม่เร่งด่วนเนี่ยบางทีเรามองข้ามเนาะแล้วก็หรือเป็นงานที่มันทำได้ไวเสร็จไว แต่ในความเป็นจริงถ้าเกิดใช้กฎ2นาทีเนี่ย เรางานพวกเนี้ยมันอาจจะมีบางงานที่ใช้เวลาประมาณ2นาทีหรือ1นาทีไม่กี่วินะครับทำจนเสร็จ เขาจะให้ทำอันนี้ก่อนเพื่อตัดเอาไปเลยนะครับเป็นการ checklist ตัดเอาไปว่าเราทำเสร็จละเรียบร้อยเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับ ต่อมาครับไปข้อที่2เนาะหลังจากเคลียร์ใจให้โล่งก่อนนอนนะครับจะเป็นเรื่องของทำให้หลับลึกนะครับและตื่นมาสดใส อย่างแรกนะครับก็คือการจัดสภาพแวดล้อมห้องนอนให้เหมาะสม แสงไฟครับก็เป็นไฟให้อ่อนนะครับถ้าเกิดปรับได้ก็ดีส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราจำได้เนาะแสงไฟห้องนอนส่วนใหญ่ที่เราเจอครับไปตามที่พักหรือแม้แต่บ้านจัดสรร เขาจะใส่เป็น warm white ซึ่งคือสีเหลือง และตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่บ้านนะครับก็เป็นสีเหลืองแต่ผมไปเปลี่ยนเป็น daylight นะครับสีขาวสว่างวาบเลยครับ <laughs> นั่นแหละก็ทำตัวเองนะครับ ก็คือนั่นแหละ <laughs> ครับต่อมาคืออุณหภูมินะครับก็คือ 20-24 องศา อันนี้คือปกตินะครับทำให้นอนหลับสบายบางคนเป็นคนขี้ร้อนนะครับก็ทำให้เหงื่อออกตื่นเนาะพอเราตื่นมากลางคันยังไงก็ไม่ดีนะครับ ต่อมานะครับ ใช้ที่นอนกับหมอนที่รองรับสรีระได้ดีอันนี้ก็เบสิกนะครับถ้าหมอนมันสูงไปก็เจ็บคอ นอนกรนนะครับการนอนกรนนี้มันบ่งบอกถึงสุขภาพการนอนที่ไม่ดีนะ ก็ลองหาหมอนที่เหมาะสมดูนะครับ ส่วนที่นอนนี้ก็ยุคนี้น่าจะไม่เป็นไรแล้วมั้งเพราะว่าส่วนใหญ่น่าจะใช้ที่นอนที่เป็น ทำมาจากธรรมชาตินะครับ อยู่แล้วเพราะมันเมื่อก่อนเป็นสปริงเนาะสปริงมีปัญหาพอใช้ไปแล้วเสื่อมแล้วมันทำให้แบบ องศาให้มันน้ำหนักเราอะครับส่วนใหญ่อยู่ที่บริเวณก้นเนาะมันจะทำให้ ยุบลงไปทีนี้พอยุบปุ๊บร่างกายก็กลายเป็นว่าเอนขึ้นไงก็เรียบร้อยเจ็บหลังนะครับลองเช็คดูครับที่นอน ต่อมานะครับ การกำหนดเวลานอนให้เป็นเวลานะครับ อันนี้ก็สำคัญ คือเพื่อให้ร่างกายจดจำว่าเรานอนเวลานี้ตื่นเวลานี้นะครับ เป็นการพักผ่อนที่แบบ สบายสบายร่างกายจดจำไว้ละ นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆ แต่ส่วนใหญ่ทำยาก ยากจริงๆ <laughs> ยากจริงๆครับ นอนเป็นเวลาบางที แล้วก็อีกอันนึงครับ เบสิกเลย งดพวกคาเฟอีน กาแฟ ชา นะครับ ควรงดอย่างน้อย 6 ชั่วโมง เพราะระยะเวลาของคาเฟอีนทำงานคือ 6 ชั่วโมง นะครับ อย่างนั้นลด ก่อนเรา รู้เวลานอนเนาะ แล้วก็งดไปเลย 6 ชั่วโมงนะครับ ไม่ใช่ว่าหมดเป๊ะ 6 ชั่วโมงแล้วจะนอน อันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ อย่างน้อยหมดไปก่อนที่จะนอนสักชั่วโมง 2 ชั่วโมง ควรจะดีนะครับ จะดีมาก ส่วนแอลกอฮอล์ครับ อันนี้ น่าจะเป็นแล้วแต่คนนะครับ เพราะบางคนกินแอลกอฮอล์แล้ว หัวใจเต้นแรง เต้นรัว ซึ่งมันเป็นการอาการสะท้อนที่บอกว่าไม่แนะนำให้กินนะครับ กินแอลกอฮอล์แล้วหัวใจเต้นรัวเนี่ย ไม่แนะนำนะครับ แปลว่ามันเยอะไปแล้วนั่นเองนะครับ มันจะอาจส่งผลลบ ส่งผลหนักนะครับ พยายาม save ตัวเองไว้ อันนี้จริงๆแพทย์เขาออกมาพูดแล้วนะครับ ว่าแอลกอฮอล์เนี่ย ควรกินแค่ประมาณขวดหนึ่งมั้ง ทั้งสัปดาห์นะ ต่อสัปดาห์ครับ แค่ขวดเดียวมั้ง จำไม่ผิดนะ ขวดใหญ่ แค่นั้นเอง ถ้าเกิดกินเยอะก็ต้องมีช่วงคูลดาวน์หรือพักนะครับ พักเพื่อให้ร่างกายปรับตัว นะครับ ไตมั้งจำผิดไต คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องแอลกอฮอล์เนาะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าข้อมูลไม่ค่อยชัดนะครับ ตรงนี้ขอโทษด้วย แต่ก็ที่รู้คือหมอเข้ามาเตือนนะครับ ว่ากินได้แค่นี้ นะ แล้วก็อาหารมื้อหนักนะครับ ก่อนนอนไม่ควรกินนะครับ 2-3 ชั่วโมงก่อนนอนไม่ควรกินของมื้อหนักนะครับ มื้อหนักคืออะไร พวกเนื้อครับ มื้อหนัก อะไรที่ร่างกายใช้เวลาในการย่อยนานนะครับ คือมื้อหนักหมดเลย โอเคนะครับ สุดท้ายก็ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ การออกกำลังกายช่วยหลั่งสารนะครับ แห่งความสุข ออกมา แต่ว่าไม่ใช่ออกประจำ ไม่ใช่ออกกำลังกายหนักนะ ออกกำลังกายหนักกับออกกำลังกายทั่วไปมันต่างกันนะครับ ซึ่งคนทั่วไปธรรมดานะครับ เขาคงไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักแล้วเนาะ ใส่แรงหนักๆ อันนี้ยังไงก็ไม่ดีครับ เพราะมันเป็นการทำ เหนื่อย เป็นการทำให้ร่างกาย จะบอกว่าไงดี เป็นการทำให้ร่างกายฝืนเกินไปดีกว่าครับ ซึ่งมันก็ไม่ดีนะครับ ต่อมานะครับ คือกลิ่นนะ กลิ่น เขาบอกว่ากลิ่นลาเวนเดอร์เนี่ยนะ หรือคาโมไมล์นะครับ จะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและหลับง่ายขึ้น อันนี้ผมไม่เคยทำเลยนะ กลิ่นลาเวนเดอร์ กลิ่นคาโมไมล์ คือผมเคยแค่เอาน้ำหอมอะ เอาไปฉีดนะครับ บางจุด ฉีดปุ๊บ นอนไม่หลับ <laughs> นอนไม่หลับ <laughs> คือไม่ชินครับ อะไรที่มันไม่ชินเนาะ ก็ไปหาเรื่องใส่ตัวนะครับ เรียบร้อย โอเค อันนี้คือ สิ่งที่อยากจะแชร์ให้ทุกท่านนะครับ อันนี้คือข้อสรุปที่ผมได้รับ ก็คือส่วนใหญ่เรื่องที่ทำให้เรานอนไม่หลับคือเกิดจากความเครียดนะครับ วิธีแก้เครียดที่ง่ายๆก็คือ การปล่อยให้มันไหลมาไหลไป คือเรื่องของการทำสมาธิสำหรับผมนะ แล้วก็งดแสงสีฟ้านะครับ ให้ดีก็ฟังเสียงธรรมชาติ ฟังเสียงอะไรครับ ผ่อนคลายตัวเอง ส่วนใหญ่มันเป็นอยู่ที่ความคิดในหัวเนาะเพราะงั้นคือเราต้องทุกคนต้องฝึกนะครับทุกคนต้องฝึกกันหมดเลยเรื่องพวกนี้ไม่มีใครเก่งตั้งแต่แรก ฝึกให้มันผ่านมาและผ่านไปให้ได้นะครับแล้วก็บอกตัวเองว่า ให้ดีบอกตัวเองก่อนนอนเลยว่าวันนี้โอเคมาก การเขียนขอบคุณสิ่งดีมากขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอะไรผ่านมาแล้วก็เราฉันจะนอนหลับฝันดี นะครับตื่นมาพบแต่สิ่งดีๆนะครับตอนนี้ฉันจะนอนหลับละมีความสุขกับปัจจุบันและมีความสุขกับสิ่งที่เจอภายในวันนี้ ครับพยายามฝึกนะครับทุกคนต้องฝึกฝน แล้วต่อมาคือพวก การนอนหลับลึกก็คือเรื่องของกินเนาะกาแฟนะครับหรือคาเฟอีนเนาะกาแฟชานะครับก็งด ส่วนใหญ่ก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับพวกหมอนอะไรก็น่าจะ ร่างกายคนเราคนชินอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับปรับแสงไฟให้อ่อนนี่ก็ แล้วแต่คนเนาะเพราะว่าความเคยชินของร่างกายแต่ให้ดีคือ ปิดสนิทนะครับมืดสนิทหรือมีนิดนึงนะครับก็แล้วแต่แต่ก็คือสำหรับผมคือต้องปิดสนิทเท่านั้นถ้ามีแสงนิดนึงคือยังไงก็ไม่คุ้นชินก็ไม่ตื่นและเป็นกังวลด้วย นะครับ ส่วนอุณหภูมิห้องก็แล้วแต่เนาะว่าจะเปิดอยากจะเปิดแอร์หรือสไตล์แบบไหนนะครับอยู่ที่พวกท่านเลยขอแค่ว่าไม่ทำให้มันร้อนจนตื่นมากลางคันก็พอนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเหลือแค่นี้เลยนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับที่รับฟังจนจบถึงตอนนี้นะครับไว้เจอกันใหม่รอบหน้าครับผมสวัสดีครับ ขอให้พวกท่านพบแต่ความสุขนะครับ
March Storytelling.